สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พามาดูต้นไทม์ออกดอก ดอกเขาสวยนะ เป็นดอกเล็กๆ ช่วงประมาณ เดือนนี้แหละ แล้วก็เมล็ดเขานี่เยอะมากเลยค่ะ พอใกล้หน้าหนาว เราก็จะเก็บเมล็ดแล้วก็หว่านนะ ปลูกไว้ กลิ่นหอมนะ ต้นไทม์ มีตรงนี้ปลูกตรงนี้สองกระถาง แล้วก็จะมีนี่ไง ชาย เหมือนหอมป่านี่แหละค่ะ กำลังจะออก แล้วพามาดูนี่ไง วายร๊อคเก็ตที่น้อยปลูก อยู่ในกระถาง นี่ค่ะ วาย วายร๊อคเก็ต เก็บ เก็บยอดไปกิน เขาก็จะมียอดอ่อนๆนะ เดี๋ยวพามาดูยอด ยอดอ่อนๆ ยอดอ่อนๆ เราก็เก็บ ยอดเล็กๆ เราเก็บยอดนี่ไง ยอด ยอดประมาณนี้แหละค่ะ ที่เขาขายในร้าน รสจะเขารสจะไม่ขม แต่ถ้าเราเก็บเด็ดเก็บกินเอง เราก็จะเอาเม็ด เอาเม็ด เอาใบใหญ่ๆขนาดนี้ <laughs> ไม่ใช่เม็ด เอาใบขนาดนี้ค่ะ ไปด้วย นี่ไง แล้วก็จะปลูกคะน้า คะน้าไว้กินยอด สองสามยอดค่ะ เด็ด ก็จะเด็ดไปเรื่อยๆ คะน้า ดูดอกเขาออกเนาะ นี่ไงคะน้า ในกระถางคะน้า คะน้าอ่อนๆอย่างเงี้ย เด็ด อร่อยค่ะ จิ้มเนาะ จิ้มน้ำพริกเนาะ โทษทีเพื่อน ยิ่งเด็ดเขายิ่งขึ้นให้เรา น้อยเพิ่งเด็ดไปเมื่อวันนั้นเอง ไม่กี่วันเอง เขาขึ้นมายิ่งเขาโดนฝนน่ะ ไม่กินมากหรอก กินแค่นี้แหละ กินคนเดียว อันนี้ อันนี้ไว้ก็โตนิดหน่อยเนาะ อันนี้ อันนี้ไว้ก็โตนิดหน่อยแล้วค่อยเก็บ ปลูก บลูเบล นั่นไง ต้น ต้นไทม์ตรงมุมนั้นอีกยังไม่ออกดอกให้ สวยนะ เดี๋ยวเราพาไปดูต้น ต้นไม้ล้มเลยในระนาดเลย ดูสิ ต้นอันนี้ต้นลาเวนด้า แล้วก็นี่ต้นนี่ไงต้น วายร๊อคเก็ตอีกอีกต้นหนึ่ง แล้วก็จะเก็บใบอ่ะ ต้นนี้ตัดให้สั้นเพราะว่าเขา อยู่ข้างหน้าน้อยก็เก็บ เก็บใบ ใบแก่อย่างเงี้ย เห็นไหมได้จิ้มน้ำพริกกำหนึ่งของเรากินไม่เยอะหรอกบ้านนี้อันนี้ก็ต้นโรสแมรี่ อันนี้ก็ต้นดอกไม้ อันนี้น่าจะชื่อที่เขาเรียกกัน Jupiter Spear ขึ้นมาเองทุกปีเลยกินไม่ได้นะ มันก็จะมี มีตรงนี้ บลูเบลเดี๋ยวน้อยพาเข้าไปนะในป่า ในป่าป่าดอกไม้ของน้อยแล้วก็ดอกไม้ Honesty ในกระถางนั้นก็มีเป็นราสเบอร์รี่ แล้วในในในดงนี้น้อยก็จะปลูก วายร๊อคเก็ตเหมือนกันเขาก็เนี่ยต้นเขาก็จะสูงขึ้นสูงนะเห็นไหม ขึ้นสูง ผสม ดอกกำลังจะออกแล้วค่ะ แต่ยอดเราก็เก็บยอดได้เรื่อยๆ เก็บยอดได้เรื่อยๆก็จะมีเสกนี่ไงเสก เสกไปทำกับข้าวนี่ไงเสกใบเสกหอม ทำกับข้าว เดี๋ยวพามาดู นี่ต้นอยู่ข้างล่าง อยู่ข้างในนี้แหละเขาขึ้นได้ทุกที่นะ วาย วายร๊อคเก็ต นี่ไงก้านอันนี้ยาวๆก้านเขายาวๆนี่ไงยอดยอดเขา เราก็ เก็บโอ๊บโอ๊บโอ๊บโทษทีเพื่อน ชนชนต้นกุหลาบ มาเก็บ โทษทีเพื่อน เขาอยู่ นี่ไง ได้แล้วเห็นไหมได้กินไม่เยอะหรอก กินเยอะเปลือง นะไปแล้วล่ะเพื่อน เราพาไปดูต้น ต้นดอกไม้ที่น้อยปลูกตามทางต้นโว น้อยชอบมากเลยเวลา เวลาน้อยเดินมา จอดรถ เราก็จะเข้ามานะเวลาเราเดินมาถอยหลังนะโทษทีเพื่อน เราก็จะปลูกดอกไม้สองข้างทาง ของเรา แล้วเราก็จะเดินขึ้นไป แล้วเราก็จะเดิน เดี๋ยวพาไปดู เป็นที่จอดรถเนาะ เราไม่มีที่เราก็เนี่ย เราก็จะปลูก นี่ไง ต้น ต้นนี้ขึ้นช่วงนี้ เนี่ยเดซี่ ต้นเดซี่ของนี่ เขาชื่อ เหมือนชื่อเนี่ย มาการี มาการี เป็นชื่อน้อยชอบชื่อเขาก็เลยซื้อมา สีเขาสวย ก็จะปลูกไว้ตรงนี้ ดอกก็กำลังออกเยอะแยะ นี่ไงคะ ต้น ต้นชาย เหมือนกับ หอมป่าน่ะ เอามาปลูกแซม ก็กำลังจะขึ้น ต้นเขาขึ้น ดอกบานใช่ปะ เห็นไหม ดูสิ นี่ สวยแล้ว ขึ้นมาแล้ว ดูสิ ต้นเล็บเหี่ยว อะคาลีเจ้ะ นั่นนะปลูกเดซี่ ดอกก็กำลังจะออก เขาก็มาไล่เลี่ยกันนะ ดอกเราถ้าเราปลูกเนี่ยเห็นไหมดอก เหมือนดอกหอมเราอะ เห็นไหมอันนี้ก็ขึ้นแล้วดูสิปาน มีหลายเลย มีหลายดอกเลยให้เราดูสิ เห็นไหม น้อย น้อยก็ปลูกอย่างเงี้ยแหละ ปลูกไปทั่ว อัดเข้าไปทั่ว ต้นวอ ต้นโรสแมรี่ก็อยู่แซมตรงนั้น ต้นสน ต้น forget me not เขาก็ขึ้น ที่หมักปุ๋ยน้อยก็อยู่มุมนู้น มันก็อัดเขาก็ขึ้น เราก็ปลูกไปทั่ว แล้วก็ดอก ดอกเดซี่นะก็ ปลูกดอกเดซี่ เห็นไหม เดี๋ยวเขาก็โตมาแล้วก็สวย นี่ไง Swiss chard น้อยก็ซ่อนอยู่ตรงมุมนี้แหละ น้อย Swiss chard เขาไม่มีใครเห็นนะ นี่ไงคะ เขากำลังสวยเลย พอเขาใหญ่มาแล้วก็เก็บกินได้ นะ ต้นออนิซิตี้ก็โดนฝนก็เอ็นใหญ่เลย แต่ที่ชอบที่สุดเลย ดอก forget me not แล้วก็ foxglove กำลังจะขึ้นมาเต็มเลยเห็นไหม น้อยไปแล้วล่ะเพื่อนๆ ขอบคุณมากค่ะ